สวัสดีครับ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ <laughs> ใจเย็นๆดิ
สวัสดีครับผมโก้นะครับที่ปรึกษาการขาย Ford VP เพชรเกษม 77 วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับอุปกรณ์แต่ละอย่างนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองว่าอยากจะไปกางเต็นท์นะครับโดยมีเจ้า Ford Ranger นะครับ XLT คู่กายนะครับไปด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าในจุดนั้นๆนะครับจะเป็นในส่วนของที่ธุรกันดารและก็อุปกรณ์เรามีไม่ครบแล้วเราจะทำไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ที่อารมณ์ว่าจะไปกางเต็นท์
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรไปเลยสักอย่าง
ใช่ใช่แบบว่าแบบไม่มีอะไรสักอย่างอะแบบเอาง่ายคือเหมือนหลงป่าครับเหมือนหลงป่า
เออ อ่า
แต่ว่าเรามี Ford Ranger เห็นป้ายแดงไหมครับ
อ่าครับผม
ถอดออกมาเลยนะครับถอดออกมา แกะได้เลยนะครับแล้วก็วางไว้บนไฟประกอบอาหารนะครับผัดทอดได้เลยนะครับ
ใช้น้ำมันไหม
น้ำมันไม่ต้องครับผมว่า <laughs> เดี๋ยว อุปกรณ์วัสดุหรือว่าสัตว์ที่เราหาอยู่ในป่ามีน้ำมันอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับหรือว่าไม่มีก็ใช้คนออกไปซื้อครับง่ายๆในส่วนที่2กระจังหน้าเห็นไหมกระจังหน้ามีตะแกรงนะครับมีตะแกรงเห็นไหมครับเอาไปย่างปลาย่างไก่ได้เลยครับผม
อ๋อ โอเคโอเค
<laughs> โอเคไปต่อไป
โอเค
สำหรับพี่ผู้หญิงนะครับตื่นเช้ามานะครับอยากแต่งหน้าแต่ว่าไม่มีกระจกเจ้า Ford Ranger เราช่วยได้นี่ครับออกมาเลยสบายครับสบายแบบ
แล้วส่องตรงนี้ได้ไหม
ส่องตรงนี้ก็ได้ครับแต่ว่าต้องซูมหน้าตัวเองนิดนึงต้องซูมหน้าเข้าไปหน่อยนะครับ
อ๋อซูมหน้าหน่อย โอเค สมมติถ้าเกิดพี่เข้าป่าไปแล้วพี่มีปลาหมึกย่างไปด้วย
อ๋ออยากแบบบิดเหมือนแบบ
เออบดอะบด
บดใช่ไหมครับ <laughs> ง่ายๆครับผมวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วสตาร์ทรถเหยียบเลย
ปลาหมึกอะเออ กินได้ไหม
<laughs> กินได้ครับแต่ต้องล้างก่อนนะครับเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวกินให้พี่ดูนะ มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ถาดรองมือเห็นไหมครับถาดรองมือเอาไปใส่ไปทานข้าวนะถอดออกมาลองข้าวได้นะครับ
ครับผม นี้ใส่ถ้วยข้าว
ใช่ใช่
อันนี้ใส่ น้ำ
อันนี้ก็ใส่กับข้าว
กินเสร็จปุ๊บไม่เป็นมะเร็งใช่ไหม
ไม่เป็นมะเร็งแน่นอนนะครับผมล้างให้สะอาดออกจากป่าก็แนะนำให้หาหมอนิดนึงนะครับ
ล้างอย่างเดียว
<laughs> very good โหมาแบบในส่วนของสำคัญของตัวรถเลยครับเพราะว่ารถของเรามันขึ้นชื่อว่ากระบะนะครับผมพี่ๆชอบแบบความสูงนะครับในการกางเต็นท์กางบนนี้ได้เลยหรือไม่งั้นนะครับกินหมูกระทะกินหมูกระทะบนนี้ได้นะครับเรามีไฟดวงที่3เห็นไหมครับแน่นอนครับมองเห็นไหมติดแล้วเห็นไหมติดแล้ว
อ่า อ๋อไปกินหมูกระทะ
ไฟกินหมูกระทะนะครับจริงๆเราเข้าใจผิดมาตั้งนานนะครับจริงๆมันคือไฟกินหมูกระทะนะครับผม
โอเค
ส่วนไม่มีที่นั่งครับ ยางไหลแกะออกมานั่งได้เลยนะครับเหลือเป็นหมอนด้วยก็ได้
นั่งได้ด้วย ล่ะ
ใช่ครับผม
เอาจริงใช่ไหม
จริงครับจริงๆอย่าลืมนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระทะอันที่2ของเรานะครับเพราะว่ากระทะอันแรกอยู่ข้างหน้านะครับอันนี้เป็นกระทะอันที่2อันข้างหน้าเนี่ยทอดปลาอันนี้ก็ทอดกุ้งนะครับ
อ๋อ อ๋ออันนั้นข้างหน้าทอดปลา
ปลาหมึกไม่ได้ปลาหมึกรถเหยียบแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> ครับผม very good กางเต็นท์สมอบกไม่พอนะครับปีนขึ้นไปถอดเลยครับเสาสั้นข้างบน เสาสั้นข้างบนมาเป็นสมอบกได้หรือถ้าไม่พอนะครับถอดกันศาสตร์ไปด้วยถอดกันศาสตร์ไปเป็นสมอบกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็
แล้วถ้าเกิดเข้าป่าแล้วร้อนๆนี่ทำไง
ร้อนๆใช่ไหมครับเข้ารถเปิดแอร์ครับจบ
เอาไป เอาสมมติน้ำมันหมดอยู่ในป่า
กันโคลนนี่ไง
อ๋อ
กันโคลนแกะออกมาพัดได้เวลาร้อนในป่า
อ๋อ
มี4อัน
มีสี่อันเลยนะ
ถอดมามี4คนก็คนละอันหรือว่าท่านที่นอนไม่พอจริงก็เข้าไปนอนในรถนะครับแต่รถกระจกด้วย รถกระจกด้วยนะครับถ้าไม่รถกระจกก็ตายห่านะครับผมโอเค very good สมมุติว่าตื่นเช้ามาอยากทานอาหารแต่ว่าขี้เกียจทำกินของเหลือจากเมื่อคืน
อ่า
ง่ายๆครับสตาร์ทรถทิ้งไว้20นาทีแล้วทำไงต่อทำไงนะครับดับเครื่องรถเปิดฝากระโปรงนะครับแล้วเราก็เอาอาหารเนี่ยครับใส่ป้ายแดงของเรานะครับไปวางนะครับ
อ่า
แล้วเราก็ปิดฝาโปรงแน่นๆเท่านั้นนะครับเราก็ได้รับประทานอาหารที่แบบอุ่นๆแน่นอน very good
สรุปทั้งคันนี่คือใช้คุ้มเลยนะ
ใช้แบบคุ้มเลยครับเป็นแบบรถกระบะฟอร์ดคู่ใจของเราจริงๆนะครับ
คิดได้ไงพี่ถามจริง
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยครับไม่มีสาระอาเหียวอะไร ครับผม
ก่อนจะจากไปอยากจะฝากอะไรให้กับคนที่จะเอารถไปใช้แบบนี้มั้ง
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าสนใจนะครับจะออกรถนะครับหรือจะว่าจะซื้อรถสอบถามโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะครับ 062-687-7444 ครับผม
ขออีกที
062 77 ผิดเอาใหม่ 062-687-7444 โทรมาได้ 24 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าโทรไม่ติดก็แสดงว่าผมยังไม่ตื่นนะครับแต่ถ้าโทรช่วงตี 2 ตี 3รับได้แน่นอนนะครับ
ปกติตีสองตีสามนี่ไปไหน
ดูบอล
อ๋อ
ช่วงนี้พรีเมียร์ลีก นะครับแล้วก็ก่อนสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
จบแล้ว
จบแล้วครับเอาอะไรอีก
เอาแค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละครับเดี๋ยวชาวบ้านเขาด่าครับ
โอเค
อันนี้คิดไม่ออก
ฮะ
จบเลยมึนเลยน้ำมันบดในป่าครับ
อายไหมพี่ถามอายไหม
<laughs> ก็นิดหน่อยครับไม่อายครับชิวๆ very good very good